อันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น DJI ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เป็นกล้องที่เราเห็นอยู่ด้านหน้า หรือหลายๆคนก็เรียกว่า กุ๊กไก่ก็ได้นะครับ กุ๊กไก่หลายๆคนก็จะเจอตัวนี้อยู่บ้างนะครับ นี่คือตัว body ของ ตัว Ronin 4D ก็จะมีจอตัวนี้นะครับ จอตัวนี้ก็จะ built in อยู่นะครับ นี่ผมถอดแบตเตอรี่ออกให้อยู่ แบตเตอรี่มันก็จะเป็น TB50 แบตเตอรี่แบบของ Ronin 2 นะครับ แล้วก็จะมี handle อันนี้ให้อยู่ 2 อันนะครับ handle อยู่ 2 อัน handle เนี่ยปกติแล้วเนี่ย เราสามารถเอา handle เนี่ยไปต่อกับจอได้นะครับ จอก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ จอมอนิเตอร์ ตัวนี้ก็จะเป็น option นะครับ จอมอนิเตอร์ ก็จะเป็นขนาด 7 นิ้ว ซึ่งจอตัวนี้เนี่ยก็จะมี Wi-Fi รับสัญญาณภาพอยู่ มีเสาอากาศ แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ตัวส่งภาพไปแล้ว มันก็เหมือนกับว่า เราใส่ชุด wireless ภาพเข้าไปในตัวกล้องเลย built in นะครับ built in speaker เบาหน่อยมา built in นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ built in เข้าไปเสร็จเรียบร้อย ก็เป็นจอมอนิเตอร์ ตัวนั้น หรือเราจะดูตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นมอนิเตอร์ นะครับ มอนิเตอร์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งของมอนิเตอร์ ครับ แล้วก็สวิตช์ต่างๆก็จะอยู่ด้านข้าง ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีแกนอยู่ คล้ายๆกับเรา ใช้อะไรล่ะ พวก Steadicam นะครับ ปกติแล้วเนี่ย เวลาเรา ถือถ่าย gimbal เราก็เหมือนกับเอากล้องเนี่ย แล้วแต่ใครจะใช้ Pana หรือ Sony แล้วก็บวกด้วย Ronin RS2 อันนี้เนี่ย ข้อดีข้างบนมันจะมีตัว LiDAR ตัวนี้จับโฟกัสได้เร็วมาก เดี๋ยวเรามาทดสอบตัวโฟกัสกันอีกทีหนึ่งว่า เขาจับได้เร็วกันขนาดไหนนะครับ แต่ตรงนี้มันจะมีมอเตอร์ 2 ตัว เห็นไหมมอเตอร์ฝั่งนี้และมอเตอร์ฝั่งนี้ ก็จะทำให้ตัวเนี้ยเวลา balance น้ำหนักแล้วเนี่ยเราสามารถยกกล้องขึ้นได้ แล้วก็มีมอเตอร์แกนนี้นะครับ นี่คือมอเตอร์อีกแกนหนึ่งนะครับ มอเตอร์อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ขณะเดียวกัน อันนี้ก็มีมอเตอร์อีกแกนหนึ่งด้านล่างตรงนี้ นะครับ แกนนี้ แกนนี้ แล้วก็ มอเตอร์ตัว ทิวนะครับ unlock นะครับ unlock ไว้ก่อนนะแล้วนี่เป็นแกน อันนี้ก็ปรับความตึง ก็อยู่ตรงนี้ ด้านบน นะครับอ่ะให้เห็นก็ได้ จะมีตัวปรับ arm ตัวนี้ด้วยว่า ให้ตึงมากน้อยขนาดไหน เลน นะครับ ตัวนี้เป็น 6K เลนส์ก็จะเป็น DL mount อย่างตอนนี้ผมใส่ตัว 24 มม เข้าไปนะครับ 24 มม f 2.8 นะครับ เราสามารถใส่ 24 ก็ได้ 35 หรือ 50 นะครับ และมีมอเตอร์ ตรงนี้ก็จะ balance หน้า balance หลังได้นะครับ อันนี้ก็จะมีแกนล็อกตรงนี้อีกตัวหนึ่ง นี่เห็นไหมตัวนี้ก็จะฟรีละ นะครับ เราก็จะ balance ตัวนี้ก่อน อันนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึง แต่ว่า มันค่อนข้างจะรับเลนน้ำหนักได้เยอะ เพราะมันใช้ 2 มอเตอร์ ปกติชุดนี้ที่เราเห็นโดยทั่วไปมันแค่มอเตอร์ข้างเดียว ถ้า gimbal โดยทั่วไปนะ มันจะเป็นมอเตอร์อยู่ข้างเดียว แต่ตัวนี้เราเห็นมอเตอร์มันจะมีอยู่ 2 ข้าง รับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะแล้วเราใส่ตัว handle ตัวนี้นะครับ ก็จะแล้วแต่เราจะใส่ที่จอก็ได้ใส่ตรงนี้ก็ได้ก็เสียบตรงนี้เข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มโฟกัส นะครับ ปุ่มโฟกัส และนี่ก็เป็นปุ่ม record อยู่ตรงนี้ มี peaking มีอะไรอยู่ตรงนี้เราใส่อันนี้เข้าไป ใส่เข้าไป นะใส่เสร็จเราก็ล็อก เวลาถอดเนี่ยมันจะมีปุ่มกด release อยู่ตรงนี้ถอดนะครับ มีปุ่มกดอยู่เนี่ยปุ่ม release ปุ่มถอด แล้วอันนี้ก็ใส่เข้าไปอีกข้างหนึ่ง อ่ะมันใส่เข้าไป ใส่แล้วผมก็ล็อก ใส่แล้วก็ล็อก นี่คือล็อกละนะครับ ล็อกละ handle ก็ถือขึ้นมาแบบนี้
ยัง
นะครับ
อา
นี่คือ handle
อันนี้คือยังไม่เปิดรอมีมิ้งมาพรุ่งนี้
แล้วก็ถ้าเกิดเราจะหมุนปรับตำแหน่งก็คลายน็อตตัวนี้
แล้วค่อยเปิด
เนี่ยมันจะมีหัวแม่โป้งเราดันอยู่
อ่า
ก็สามารถคลายแล้วก็
จ้ะ แล้วของวันนั้นเป็น
ปรับความถนัดของมือได้ว่าเราจะต้องการให้อันเนี้ย
ไหมหรือว่าที่อยู่แยก แยกอีกทีหนึ่ง
ก้มไปขนาดไหนนะครับ ปรับจากตรงนี้เอา
แยกนะ
นะ
อืม
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีตัว HDMI out แล้วก็
พรุ่งนี้เย็น
DC in นะครับชุดนี้คือชุดส่งภาพ
เราค่อยเปิด ก่อน
อันนี้คือชุดเสียบแบตเตอรี่ เราจะแบตเตอรี่ใส่เข้าไป นะครับ แต่ยังไม่เปิดนะเอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปก่อน
ยัง ก็ยังไม่ส่งอ่ะ
อ่ะ ก็จะล็อกละ
นี่
นะครับสิ่งสำคัญสุดเราต้องอยู่ตรงนี้คืออยู่ที่
ไป
follow สำหรับคนที่เคยใช้แล้วนะ ถ้าไม่ใช้ไปดูรีวิวใน
ไปเอาตังค์อีก 101 นะคะ
อินเทอร์เน็ตก็ได้มันจะมีบอกอยู่บ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น follow mode แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ CFast Type B แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้นานๆ
ก็ เติมไอ้พวกไอ้นี่ตัว อะไร ไอ้ตัว เออคืออันนั้นก็คือ สั่งเพิ่มแค่
ถูกกว่าซื้อตัวนี้ storage ของ DJI เนี่ยถูกกว่านะ 1 TB
แล้วก็มีของเจ้าหนึ่งก็เอาของเรา
นะครับเป็น 1 TB 1 TB
ก็ไอ้
เราใส่ไอ้นี่เข้าไป
ยังไม่รู้จะสั่งเท่าไหร่
อ่ะนี่คือตัวบันทึก
ก็จำไม่ได้ ยังไม่ได้ส่งของ
แล้วก็ผมจะต่อ HDMI เข้าไปด้วยนะครับ
สั่งไปห้า
ต่อ HDMI เข้าไปรอไว้เลย
เออ
ตอนนี้เราจะ live stream ผ่านตัว Switcher นะ เราจะดูภาพจากกล้อง
คือได้ยินว่ามันมี volume คือ
DJI 4D ตัวนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็น แต่คนที่เห็นอยู่แล้วก็อาจจะข้ามไปก็ได้นะครับ
กระดาษ
แต่ใครที่มาดูและอยากจะแบ่งปันก็กดแชร์ไปก็ได้นะครับ เห็นไหมตรงนี้มันจะยกไม่ขึ้นนะครับ
แล้วผลิต
ไม่ใช่เอามือไปดันขึ้นนะ มันก็จะหัก นะ
ก็เดือนนึงก็
เราไปเปลี่ยนจอมาให้ดูฝั่งนี้ก่อน
เดือน
อ่ะ นี่ด้านข้าง สวิตช์ power อยู่นี่ สวิตช์ power กดสวิตช์ power ขึ้น นะครับ กดสวิตช์ power ขึ้นละ เครื่องก็จะบูตติดขึ้นมา ก็จะมีโลโก้ DJI จอตัวนี้สามารถเข้าไป flip ภาพในเมนูได้นะครับ flip ภาพในเมนูกล้อง
ไม่ต้อง เลย
มาละ gimbal นะครับ นี่มีจอละ นะครับ จอมีภาพ ถ้าเกิดว่าผมจะ flip ภาพ ผมก็ไปที่ Display แค่นั้นเองกด Display จอก็เป็น Touch Screen นะครับ ไปหน้าต่อไปเป็น Flip Screen Flip Screen Rotate โอเค เราจะเห็นจอตรงเนี้ยอ่านได้แล้วตัวหนังสือนะครับ ผมเอาเมนูมันออกไปก่อน อันนี้ ที่ Record นะครับ แล้วนี่ก็ตัดมาหน้าเมนู หน้าตาของตัวจะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้อมรเปิดแล้วนะ เราจะมีเมนูพวกนี้มันมีshortcut เหมือน ARRI เลยอยู่ด้านบน เหมือน Viewfinder ของ ARRI ทุกอย่างนะครับ และด้านล่างก็จะมีปุ่ม shortcut ด้วย ขณะเดียวกันด้านหลัง จะมีปุ่มลัดให้ นะครับ ปุ่มลัดถ้าถ่ายเป็นแบบ ล็อกก็จะมีลัดแล้วกดตรงนี้ได้เลย มีสีไม่มีสีเนี่ยครับ ลัด แต่ในหน้าจอที่ผมไลฟ์ Facebook ไปอาจจะเห็นไม่ชัด เพราะว่าถ้าผมไปหรี่แสงตรงนี้ตรงนี้ก็จะไม่เห็นตัว
สวัสดีค่ะ
body เลย
จ๋า
นะครับ นี่ก็คือโหมดลัด แต่เรามาดูจุดดีก็คืออันนี้เลยเห็นไหมผม pan tilt จาก head กดจากตัวนี้ได้นะครับ
ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่
turn left turn right
MP2 เราบอกว่า
กดจากตัวนี้ได้
ถ้าเราหมดแล้วอะ
นั้นตัวกุ๊กไก่ตรงนี้เขาเรียกกุ๊กไก่
5,000 ตอนนั้น 4,000
เราสามารถเปิดยกไอ้นี่ขึ้นมาโดยกดปุ่ม 4D ตรงนี้ได้
Yes
กด 4D ตรงนี้
เออ
นะครับ หรือไม่ก็กดปุ่ม double click ที่อยู่ฝั่งนี้ก็ได้
คือตอนเนี้ยก็คือเรา ขายตอนนี้เรามี
double click handle 2 ที
MP แล้วก็
นะครับ
ไม่ถึง100เส้นแล้ว
อ่ะ กล้องก็จะยกขึ้นมา
ไม่ถึง 100ไม่ถึง 100แล้ว
เห็นนะกล้องยกขึ้นมาละตอนนี้ กล้องตัวนี้เราให้ก้มต่ำลง อ่ะก้มต่ำลง อ่ะอย่างนี้ pan ผมให้มันจับไปที่ตัว ดอกไม้นะครับ แล้วก็ผมพยายามจำลองเขาเรียกว่าจำลองใบหน้าคนให้อยู่นะครับ
ที่สามส่ง
เราจะเห็นว่า ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ track ที่ใบหน้าคนเร็วมากเลย
ได้หมด
เดี๋ยวผมสวิตช์ไปให้ดู
G2 กับ G7 ได้หมด
นะครับผมสวิตช์ไปให้ดูผม cut
ตอนนี้มันเป็น MP2 2
อ่าฮะ
แล้วก็
เราเห็นใบหน้าคนไหม
แค่เอา 100 ENG อ่ะดึงมาเข้าก็เป็น 1.2 ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
มันกลับหัวอยู่ นะครับ ตอนนี้มันกลับหัวอยู่ เพราะว่าผม flip มันอยู่
ก็จะมีเป็นโซนี่
เห็นมัน track ไหมใบหน้าคนค่อนข้างเร็ว แล้วเดี๋ยวผมกลับจอนี้เป็นปกติก่อน ผมกลับตัว
อือฮึ
Display Flip อ่ะ
ไม่ได้โซนี่กับเซน
เมนู ภาพปกติเราเห็นใบหน้าคนไหมครับนั่นแหละครับสี่เหลี่ยมสีเหลืองอะนะสี่เหลี่ยมสีเหลือง
ก็จะใช้ได้ของซูใช้ได้ของ สไลด์
ที่ออกไป
ใช้ได้ของซูเซนแต่ใช้ได้โซนี่
ค่อนข้างเร็วนะ อันนี้ก็คือตัว
เหมือนกับ ไอเนี่ย
กุ๊กไก่อันนี้ผมกดเป็นแบ่งซีกแบบนี้ให้ดูนี่
สลับขั้ว สายไฟก็หายไม่เหมือน คือใช้กับโซนี่
นะครับเราจะเห็นว่า อันใบหน้าคนอยู่แบบนี้สลับแบบนี้เราจะเห็นว่า
สวิมสวิม
ตอนนี้กล้องผมขยับอยู่
สวิมโหลดแต่ว่าเดี๋ยวโทร
นะครับกล้องผมขยับอยู่แล้วผมก็ใช้นี่จับที่ใบหน้าเหมือนกับคนมานั่งอะครับ แต่ว่าผมใช้รูปภาพแทน
เพราะตอนนี้ของต่างประเทศอะ
นะครับใช้รูปภาพแทน แล้วก็นี่คือผมกดปุ่มลัด
อยู่ที่ 4,300
ที่อยู่หลังจอนะครับ เปิดลัดปิดลัดหลังจอตรงนี้ได้
อือฮึ
นั่นก็คือสามารถที่จะ ลัดปิดเปิดจากจุดตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ผมจับมาที่ตัวผมนะ ผม tilt up มาติดอมรนิดนึงแบบนี้ก็พอ เราเห็นว่าถ้าผมปิดเปิดลัดดูสีผิวผมก็ได้นะ นั้นโฟกัสเนี่ย มันจะเร็วมาก นะครับ ผมสามารถปรับโฟกัส manual จากตัว Handle อันนี้ก็ได้ เครื่องมันจะมีเขาเรียกว่า AMF AMF ก็หมายถึงว่าจะเป็น auto หรือ manual ก็ได้นะครับ ปรับจากตัว Handle แล้วก็ tilt up tilt down แล้วก็ปรับจากตัวนี้ เรามาดูว่าขณะที่ยกขึ้นถือว่าผมจะเก็บแขน ผมแค่กดปุ่ม 4D หรือผมกดตรงนี้ 2 ครั้งก็ได้นะครับ มันก็จะเก็บ อันนี้ผมเก็บนะ ผมตัดภาพออกไปให้ดู ผมเก็บ ผมกดปุ่ม 4D แขนก็จะเก็บลงมาละ แล้วก็ผมกด 4D ยกขึ้น นะครับ กดปุ่ม 4D ให้มันยกขึ้นไป อ่ะ ยกขึ้นมาละ อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เรามาดูว่าผมทิ้วมาฝั่งนี้นะ เรามาทิ้วมาฝั่งนี้ เราจะเห็นชัด ถ้าผมจับโยกแบบนี้ โยกแบบนี้ หลายๆคนอยากจะเห็นว่าภาพที่มันออกไปเนี่ย มันจะขยับขนาดไหนนะครับ ถ้ามือผมสั่นอย่างนี้ เราก็กดภาพสวิตช์มาให้ดู สวิตช์มาให้ดูคัด อ่ะ นี่ มือผมขยับอยู่นะ มือผมขยับอยู่ แต่เราดูภาพ แต่ถ้าเกิดผมทำ split screen แบบนี้ให้ทุกคนได้เห็น ทุกคนจะได้เห็นว่ามือผมขยับอย่างนี้เลย นะครับ มือผมเนี่ยโยกขึ้นแบบนี้เลยที่แบ่งซีกอยู่นะ มือผมโยกอย่างนี้เลย แต่ภาพ output ที่ออกไปเนี่ยค่อนข้างนิ่ง นะครับ อันนี้ ผมให้มันจับที่รูปคนอยู่ให้รูปคนเนี่ยผมยกกล้อง เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้ นะ เราดูภาพคนเรา tilt down นิดนึง tilt down นิดนึงอ่ะ เนี่ยรูปคน นี่กล้องผมขยับแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งถามว่าแล้วกล้องผมขยับเยอะไหม นี่ให้ดู สวิตช์กลับมา
เอาบิล
เนี่ยผมขยับอย่างนี้เลยเมื่อกี้
สองบิล
นะครับ
เอาบิลเดิม
ผมขยับยกอย่างนี้เลย
เขาเสร็จแล้วก็เอา
นั้น
ที่เหลือ
การจะวิ่งหรือว่าขึ้นลงบันไดเนี่ย
เลย
ผมว่าเป็นเรื่องที่สบายๆ
มันแค่สองบิลแล้วตอนนี้อีกบิลหนึ่งมันคือบิลของส่ง
นะครับอันนี้ก็คือ เฟรม ค่อนข้างที่จะถือว่า smooth เยอะเลยละนะครับ smooth มากแล้วก็ นิ่มมาก ส่วนเรื่อง auto focus ค่อนข้างที่จะถือว่าไวมาก ดูภาพหน้าตรงนี้นะที่เป็นสี่เหลี่ยมสีเหลือง สมมติว่ามันเอาโฟกัส ผมยกขึ้นไป
เปิดไปอันนี้กับอันนี้
อ่ะเห็นไหม พี่เอาเดินเข้ามาหน่อย นี่ผมมีนักแสดงอีกคนหนึ่ง นักแสดง เดินอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่นี่อยู่ข้างกล้อง Alexa Mini นี่นะครับ นี่พี่แมสผม
February
มันจะจับแมสมันจะจับอยู่ที่คนนี้ ลองเดินเข้ามาอีกนิดนึง เดินเข้ามาหาผมนะครับเดินเข้ามา
เจี๊ยบเอาอันนั้นน่ะใส่
เห็นไหม โฟกัสค่อนข้างที่จะเร็วเลย แล้วผมก็ขยับกล้องแบบนี้ด้วยนะครับ จับโยกเลย อันนี้ก็เหมือนกับว่าเราเป็นเขาเรียกว่า Steady Cam แล้วกันนะครับ เป็นเหมือนกับ Steady Cam ใช้ได้ในงานกีฬาก็ได้นะครับ งานกีฬาหรือว่างานอีเวนต์อะไรต่างๆ ก็สามารถใช้กล้องตัวนี้ได้ เราแค่ต่อสัญญาณตัว HDMI ตรงเนี้ย HDMI ที่อยู่ตรงนี้นะครับ HDMI เข้าตัว Wireless ส่งภาพนะครับ Wireless ส่งภาพ เราก็สามารถใช้กล้องตัวนี้เดินในสนามได้ เราก็ดูว่าถ้าผมขยับขึ้นลง ปกติถ้าผมขยับอย่างเนี้ย ภาพมันจะต้องแบบสั่นมาก แต่ตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่า 4D นะครับ แล้วก็จุดดีอีกอันนึงนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีกราฟ คุณเห็นกราฟไหม เป็นรูปหน้าคนเห็นไหมโฟกัสมันจะบอกเลยว่าระยะเท่าไหร่นะครับ นี่ระยะเท่าไหร่ ส่วนที่กั้นสีขาวที่เราเห็นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ก็เรียกว่าตัว marker อมรสามารถเข้าไปปิดได้ว่าจะได้ marker ประมาณไหน สมมุติว่าผมอยู่ตรงนี้ แล้วผมอยากจะให้มันชัดที่ Blackmagic นี่ผมปรับเอง เวลาผมปรับ handle ผมตรงเนี้ย เวลาผมปรับ handle ต้องสวิตช์มาให้ดูอีก ผมสวัสดปรับ handle ผมที่มือเนี้ย นี่คือ manual focus นะ ปรับจากตรงนี้ได้เลย จอยสติ๊กที่หมุนอยู่เนี้ย จอยสติ๊ก แล้วก็เราจะเห็นว่าเวลาผมหมุนมือตารางที่หน้าจอที่อยู่ด้านขวา มันจะเป็นขึ้นลง เห็นไหมขึ้นลง out in focus Blackmagic ชัด เบลอชัด เบลอ ปรับได้ ส่วนใบหน้าคนเนี่ย มันเป็นเทคโนโลยีตัวที่มันอยู่ที่หัวกุ๊กไก่ตัวนี้แหละ นี่ตัวที่อยู่หัวกุ๊กไก่ก็คือตัวเนี้ย ที่เราเห็นอยู่เนี้ยหัวกุ๊กไก่มาผมก็ไม่ต่ำลงตัวเนี้ย LiDAR ตัวเนี้ยมันเช็คโฟกัสได้ค่อนข้างที่จะเร็วมากนะครับ อันนี้คือเทคโนโลยีของทางพี่ DJI เขา แล้วก็แขนที่เรายกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ความตึงหรืออะไรเราก็ปรับจากตรงนี้นะครับ ส่วน format ในการบันทึก format ในการบันทึกเราจะเห็นหน้าจอ ตอนนี้หน้าจอเครื่องตัวนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าเครื่องของผมตอนนี้เราอยู่ที่ ProRes HQ นะครับ การบันทึกเนี่ยเรากดเมนูเข้าไป เราจะเห็นว่ามีคำว่า Record อยู่ด้านซ้าย ผมแตะ Record เนี่ยครับ Record Mode ตอนนี้เครื่องที่เป็นเครื่อง demo มี ProRes RAW อยู่นะ ProRes RAW แล้วก็ 422 HQ H264 ส่วน Display นะครับ อันนี้เลย Marker ผมสามารถเข้าไปเปิดเข้าไปปิดได้ แล้วก็ตัวสัญญาณ out ผมเอา out มันเป็นอะไร ผมเอาเป็น 709 output ออกไป นี่คือในส่วนหน้าจอของตัว Display แล้วก็ Frame Guide จะเอาแบบไหน เอา Anamorphic 235 ถ้า Anamorphic 235 เห็นไหมมันจะเปลี่ยนไปละ ตอนนี้ Frame Guide ของอมรเปลี่ยนไปทันที จากหน้าจอที่เราเห็น ส่วน Shutter Speed แล้วก็ Iris ก็จะอยู่ด้านบน ด้านล่างเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ND ตัวนี้มี ND built-in นะครับ Clear 2 ส่วน 2 stop 4 stop แล้วก็ 8 stop มีให้เลือกว่าอยากจะได้ ND เท่าไหร่ แล้วก็ติดกับ Clear ด้านซ้ายมันจะมี AMF AMF ก็คือในส่วนของโฟกัส โฟกัสเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ ก็ไปเมนูของเลน เราก็กดเมนูของเลน Iris นี่ Iris เราสามารถ Manual Iris ได้ กดเมนูเข้ามาแล้วมีเลนที่อยู่ตรงนี้ เลนเนี่ยครับ AMF หรือว่าเราจะกดเข้าไปเปลี่ยนเป็น Auto Focus AMF ก็ Manual ก็ได้ Auto ก็ได้ แล้วก็ Sensitivity ก็เลือกเอา Stabilizer ก็เกี่ยวกับตัวมอเตอร์นะครับ ตรงนี้คนที่ใช้พวก gimbal เนี่ยก็จะรู้เลยว่าเราต้องการปรับ speed เท่าไหร่ pan tilt เท่าไหร่ แล้วก็ตัว roll นะครับ ส่วน Storage อันนี้เราข้ามไปหน้า Storage เลยนะครับ เมนูเห็นไหมผมใช้ Storage อยู่1 เทเลไบต์นะครับ1 เทเลไบต์ Storage ก็เข้าไปตั้งได้ว่าเทเลไบต์คุณจะ format เวลา format ก็จิ้มเข้าไป format แล้วก็ confirm ก็ตอบ yes ถ้าจะ format ก็เป็น DJI แล้วก็มา recording ว่า record format ไหน 235 2K 4K แล้วก็ 6K นะครับ 2K 4K นี่ผมอยู่ในโหมดของ 4K เมนูต่อนะครับ แล้วก็มีส่วน Display Display ก็จะมีหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 แล้วก็เรากดปุ่มเลื่อนไปที่เป็นลูกศร Recording ก็จะมีหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 เหมือนกัน แล้วก็มีในส่วนของเสียง เสียงก็จะมีให้เลือกเหมือนกัน ไมค์ L ไมค์ R นะครับ แล้วก็มันมีเสียง built-in นะครับ ไมโครโฟน แล้วก็มีเสียงสามารถต่อเสียงจากภายนอกได้ด้วย แต่หน้าเด่นๆหลักๆเลยก็คือตรงด้านขวามือเนี่ยครับ เวลาผมปรับโฟกัสเนี่ย เห็นไหม ตัวเลขมันจะวิ่งไปตามที่ผมต้องการนะ นี่ผมปรับโฟกัสไปที่ตัว Blackmagic สมมติผมปรับโฟกัสมาที่ Blackmagic Assist 12G นะครับ มันก็จะโฟกัสตรงนี้ผมปล่อยมือปั๊บ มันก็ไปที่หน้าคนทันทีเลยแหละ หน้าคนนี่มันแค่เป็นกระดาษนะ อันนี้คือแค่กระดาษ ผมเอากระดาษมาวาง เพื่อที่จะให้ตัว LA ตัวเนี้ยมัน detect ใบหน้านะครับ detect ใบหน้าได้เร็วมาก หรือมือระยะมืออมรนะครับ มือเอามืออมรออก เอามืออมรเข้าไป ระยะเข้ามานะครับ นี่คือตัว auto focus เร็วไหมอ่ะลองดูแล้วกันอ่ะผมเปลี่ยน แล้วก็ออก ดูตัวเลขได้นะครับ ตัวเลขที่มันวิ่งอยู่ด้านขวาว่าโฟกัสเร็วไหมอ่ะนี่คือตัวโฟกัสแล้วก็มี tracking ด้วย เราจะเห็นว่าด้านมุมซ้ายนะครับ ตัวเหลืองๆครับที่มี tracking เวลาผม pan กล้องนะจะเห็นว่าตัวสีเหลืองมันจะเกาะอยู่ที่ใบหน้าคนนะครับ ตัวเหลืองๆจะเกาะอยู่ใบหน้าคน เดี๋ยวผมให้น้องผมมานั่งเก้าอี้คนหนึ่งเจี๊ยบมานั่งตรงนี้ให้พี่หน่อย ขยับเก้าอี้ไปข้างอเล็กซ่าก็ได้อะตรงติดกับเสา เดี๋ยวเราดูว่ามัน track ใบหน้าคนเนี่ยเร็วไหม นี่คืออ่ะน้องก็นั่งอยู่ เราจะเห็นนะสี่เหลี่ยมมันขึ้น เห็นนะสี่เหลี่ยมผมออกมา ออกมา นี่ผมมาโฟกัส ตอนนี้ผมใช้ตัว Blackmagic RAW B RAW แต่ผมบันทึกเอาจอเนี่ยมาบันทึกสัญญาณนี้เฉยๆเดี๋ยวผมจะเอาไปขึ้นตัว YouTube นะครับ ถ้าผม manual focus ผมก็ปรับมือผมได้เลยว่าโฟกัสอยู่ที่จอ เวลาผมปล่อยมือมาที่หน้าคนเห็นไหมเร็วมากโฟกัสสามารถปรับได้รวดเร็ว แล้วก็ tilt up tilt down ผมก็สามารถทิวจากตัวนี้ได้เลย อยู่ที่จอยสติ๊กมืออมอนปรับจากตรงนี้ได้เลย เรา split screen แบบนี้เราจะเห็นว่าถ้าผม tilt up tilt down กล้องเนี่ยผมกดจากปุ่มเนี้ย up down นั้นใบหน้าคนให้หลุดเฟรมอ่ะหลุดเฟรมไปเรามาดูว่าเข้าอ่ะโฟกัสปรับเอง ถ้าผมจะหมุน ผมก็มาหมุนตรงนี้เอาเองว่าจะโฟกัสขนาดไหนให้เอานะครับ เวลาผมปล่อยมือจากตัวหมุนแล้วมันจะกลับมาเลย ให้เอาปล่อย นั้นอันนี้มันฉลาดมาก ผมเอามือผมเนี่ยมาตรงนี้นะปรับโฟกัส มันจะกลับมาที่มือผมอัตโนมัติ แล้วผมเอามือผมออก เราจะเห็นว่าที่ผมโพสต์เมื่อวานไปที่เป็นของฝรั่งเศส action หลายๆคนสงสัยว่าทำไมมันโฟกัสเร็ว ก็ตัวมันใช้ตัวนี้แหละครับ ตัวที่เป็นอยู่บนหัวกุ๊กไก่ตัวที่เราเห็นตัวเนี้ยนะตัวเนี้ยเป็นตัวโฟกัสค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจับ ถ้าเลนส์ธรรมดา ถ้าไม่ได้ใช้ตัว LiDAR เนี่ยเข้ามา มันจะไม่โฟกัสเร็วขนาดนี้นะครับ ถ้าเราถอดออก auto focus ของภาพก็จะช้าไปนี่เราใช้ตัว LiDAR ที่มาติดอยู่ตรงหัว มันก็เลยทำให้เราสามารถโฟกัสภาพได้ค่อนข้างเร็วมาก อันนี้ เหมาะสมและก็ดีสำหรับคนที่ถ่ายก็เรียกว่าถ่าย action นะครับ เวลาเขาขยับกล้องก็ถามว่าแล้วทำไม มันโฟกัสเร็วมีคนช่วย follow หรือเปล่า ไม่มีคนช่วย follow นะครับ ก็คือก็ใช้กล้องตัวนี้แหละ แล้วก็มือ handheld ถือ แล้วก็ถ่าย อันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะดูภาพเต็มๆ ผมสวิตช์มาให้ดูจากกล้องอีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้ผมโยกอย่างนี้เลย นะครับ ผมโยกอย่างนี้ เราจะเห็นว่าภาพที่หน้าจอตรงนี้ จะค่อนข้างจะนิ่งมาก นี่กด waveform ขึ้นมานะครับ นี่ นิ่งมาก แล้วเรากดให้ดูอีกทีหนึ่งสวิตช์กลับมา อ่ะ ผมโยกกล้อง เราสังเกตดูว่าตัวกุ๊กไก่ผมเนี่ยขยับแต่ใบหน้าคนเนี่ย ค่อนข้างจะนิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันจะได้ขอบคุณมาก อันนี้มันจะได้ในส่วนของที่เป็นตัว 4D ก็คือนี่แหละครับ แกนปรับ auto focus เรากลับมาดูที่ตัว body กล้องมันอีกทีหนึ่ง นี่คือตัว body กล้องที่อมรใช้อยู่ตอนนี้เป็น Ronin 4D Record ก็เข้าการ์ดนะครับ อันนี้ก็คือ Follow และ Pan จอเขาหมุนเก็บด้านนี้นะครับ สมมุติว่า เรามี DOP DOP ก็จะใช้จอนี้อีกอันหนึ่ง นะครับ มันก็จะส่งภาพจากตัวนี้มาอมรก็จะถอด handle สองข้างเนี่ยมาใส่ที่จอ นั้นคนที่ใช้จอตัวนี้เขาก็จะปรับโฟกัสเขาเอง แล้วก็กด Record สามารถกด Record ได้จากตัว จอนี้ได้เลยแบบไร้สายนะครับ สามารถสั่ง Record ได้จากตัว Handle ตัวนี้ นี่สมมติว่า Record เข้าไป นี่กด Record มันก็จะ Record เข้าไป ก็จะเป็นกรอบสีแดง นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นนี่เหมือนกัน เห็นไหมมันจะมีปุ่ม Handle ด้านบนด้วย ถ้าเกิดมือถือเขาก็สามารถ control ตัวนี้ได้ด้วยนะครับ สวิตช์มาให้ดูจะได้เห็นภาพว่าผม tilt up tilt down เนี่ย โดยสั่งจากตัวนิ้วที่นิ้วชี้ผมอยู่เนี่ยที่ด้าม Handle สามารถก้มสูงต่ำลง นะครับ แล้วก็ อันนี้โฟกัส หลายๆคนสงสัยว่า ทำไมมันโฟกัสได้เร็วมาก ผมก็มาจับครั้งแรกก็รู้สึกว่า เออ กล้องตัวนี้โฟกัสได้เร็ว นะ อันนี้คือตัว LiDAR ที่อยู่บนตัว หัวของตัวกุ๊กไก่ และกุ๊กไก่เวลาเลิกใช้ก็ไม่มีอะไร ผมแค่กดปุ่ม 4D ตรงนี้ มันก็จะลงมาเก็บละ นะอันนี้เราสวิตช์ภาพมาให้ดูแบบนี้ จะได้เห็นชัดเจนนะครับ สวิตช์มาให้ดูตึ๊ดนะนี่คือกล้อง DJI 4D กดปุ่ม 4D มันก็จะยกแขนขึ้น แล้วก็ แขนนี้นะความตึงก็ปรับจากตรงนี้เอา ค่อนข้างที่จะนิ่งเลยนะครับ ภาพค่อนข้างที่จะนิ่ง แล้วก็โฟกัสเนี่ย ค่อนข้างที่จะเร็วมาก เราดูภาพโฟกัส อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือภาพของตัวโฟกัส แล้วก็มือผมถือ ไว้สำหรับ เดินถ่ายนะครับ แต่กล้องค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักหน่อยนะ ประมาณ 4-5 กิโลหนักอยู่ อาจจะต้องใช้ Easy Rig หรือ Ready Rig ช่วยในการ ถ่ายทำถือ Record เป็น DJI 4D แล้วก็เอาแขนไปเก็บ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ Output ก็มีแค่ HDMI out นะครับ มี HDMI out ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ HDMI out เรา HDMI out ไปส่งไป Streaming ด้วย แล้วก็ Record ส่วน Handle ตรงนี้จะปรับก้มหรือปรับอะไรก็อยู่ตรงนี้ มีปุ่มให้กด Release ปล่อยมือมันก็ล็อกเลยนะครับ ปล่อยมือก็ล็อกเลย แล้วก็ กดปุ่มตรงนี้ 2 ครั้ง ก็เหมือนกับกดปุ่ม 4D แขนนี่ก็จะยกขึ้น กด 2 ครั้ง ยกลงไปเก็บ นะครับสำหรับคนที่ใช้ครั้งแรกอาจจะ ดึงออกมาดึงไม่ได้นะครับ มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ นะมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์อยู่ตรงนี้ วิธีปิดเปิดตัว Ronin 4D แขนอันเนี้ยก็คือกดปุ่มตรงนี้ 2 ครั้ง นะครับ ก็จะลงไปเก็บหรือไม่คุณก็กดปุ่ม 4D 4D ที่อยู่ตรงนี้ นะครับ กดปุ่ม 4D ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ ก็ยกขึ้น
คือเขาเอามา
ยกลง นะครับ ยกขึ้นยกลง นะ ที่ up tilt down ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ pan ค่อนข้างถือว่า smooth นะครับ แล้วก็ ตัว auto focus ถือว่าไวมาก ผม pan นะ auto focus เวลามันเจอใบหน้าคนปั๊บมันจะจับใหม่นั่นนะจับที่คนยืนเลย คนยืนก็จะจับโฟกัสที่ใบหน้า CPU ของเครื่องอาจจะถือว่าแรงนะครับ เพราะถ้าไม่แรงเนี่ย ใบหน้าตรงนู้นถือว่าเล็กมากนะครับ มันก็ยังจับได้ค่อนข้างไว อันนี้ผ่านไปแล้วประมาณ 20 กว่านาที ก็เป็นแบบเร็วๆนะครับ ตัวเครื่องถ้าใครจะศึกษาหรือใครจะดูก็ ในเว็บไซต์ DJI ก็จะบอกเหมือนกันว่าปุ่มไหน เป็นอะไรนะครับ จอตัวนี้ก็เวลาพับเก็บก็สามารถพับเก็บด้านนี้ได้ ก็มีปุ่มให้กดเลือก แล้วก็มีรูให้เราใส่จุดยึดปุ่มลัด แล้วก็มี ปุ่มหมุนเมนู ด้านข้างนะครับ จอสามารถพลิกอย่างนี้ได้เป็นสาย นะครับ อันนี้คือ ตัวบอกระยะกี่เมตรกี่ฟุต ก็ไปตั้งในเมนูได้ แล้วก็นี่บอกผมไม่บอกเป็นเมตร เลนที่ใส่เข้าไปมันจะบอกว่า 24 มม. ก็แล้วแต่เราใส่เบอร์เลนนะครับ frame rate 50 เราจะเปลี่ยน frame rate ก็สามารถกด frame rate ได้ 50 60 30 แล้วก็บันทึก ส่วนเรื่องของ ND ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกัน ND นี่เป็นกระจกนะครับ นะกดเมนูให้ดูทุกคนจะได้เห็น ND นี่ ND 4 ND 2กด ND กด ND เข้าไป เคลียร์ ND 2 8 16 นะครับ เป็นแบบ touch screen นะครับ อันนี้อมรสามารถ touch screen ได้ที่ตัวหน้าจอเลย touch screen แล้วก็กดจากปุ่มเมนูคร่าวๆก็มีแค่นี้นะครับสำหรับตัว DJI 4D แล้วก็ LUT ก็อยู่ตรงกลาง อันนี้มีสีไม่มีสี ขอบคุณนะครับ ไปละ Happy วันนี้ก็วันที่ 1 ใครสนใจก็สามารถแวะมาเยี่ยมมาเยียนได้สำหรับตัว DJI 4D เราสตรีมมิ่งกันเท่านี้ แล้วก็ผมก็จะหยุดสตรีมมิ่ง